มันมาแล้วมันมาแล้วอ้า อย่านะพี่อย่าอย่า อย่าอย่ามา อย่ามา
มันมีเสื้อเกราะด้วยนะมึงจะฆ่ามันตายเหรอ
เออก็นั่นน่ะดิฆ่าไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ย ใช่ประตูเปิดช้าแม่งกวนตีนอ่ะ อุ้ย เฮ้ผ่านแล้ว เย้ ดีใจค่ะ No damage ไปแล้ว 1 อันนะคะ
กูปวด
พอบอกเปลี่ยนหัวเสือผ่านเลยยังไม่ทันเปลี่ยนเลยอะ <laughs> สถิติใหม่ไหมหรือสถิติเดิมอุ้ยสถิติใหม่ด้วย ดีใจ <laughs>
งั้นต้องเล่นอีกรอบ
เฮ้ยพอก่อน
ทำให้